เนี่ยเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ นักธุรกิจ SME ที่ฝ่าฟันวิกฤตโควิดที่ผ่านมานะคะทำให้ หลาย ๆ SME นะคะก็ ขยายธุรกิจพุ่งทะยานแล้วก็สู่ความสำเร็จ ในการที่ขยายธุรกิจแล้วก็
ใช่ค่ะ
พัฒนาธุรกิจค่ะ ก็งานนี้นะคะจัดขึ้นมาก็เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจเนาะแล้วก็เชิดชูเกียรติSME
ใช่ค่ะ
นะคะ ก็หวังว่างานนี้จะ ไปเป็นกำลังใจให้กับนักธุรกิจหลาย ๆ คนนะคะ ที่กำลังแบบว่าท้อแท้หรือว่ากำลัง อยากจะเริ่มผันตัวเข้ามาเป็น SME นะคะ ก็อยากให้ดูงานนี้นะคะ เพื่อที่จะไปเป็นแรงกำลังใจแล้วก็ผลักดันให้ตัวเองนะคะประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไปค่ะ
จริงๆเรามีเกณฑ์การตัดสินเลือกยังไงครับผม
สำหรับเกณฑ์การคัดเลือกนักธุรกิจนะคะ ที่เข้าร่วมรับรางวัลในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นธุรกิจที่ดำเนินธุรกิจอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีการขยายตัวนะคะ รวมไปถึงการทำการตลาดอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ
แล้วอย่างนี้เลือกยังไงบ้างอย่างพี่หนุ่มแหม่มเองเห็นอะไรครับ
ค่ะ <laughs> อย่างพี่หนูแหม่มก็เป็นผู้ผลิตรายการที่ส่งเสริมอาชีพนะคะ
หมายถึง
ซึ่งก็อยากมอบรางวัลนี้เพื่อ เหมือนตอบแทนนะคะ รายการของพี่หนูแหม่มจากใจ SME ทั่วประเทศเลยค่ะค่ะ
อยากให้พูดถึงธุรกิจ SME ในประเทศไทยนะวันนี้มันเป็นยังไงบ้างหลังโควิด
อ่ะเดี๋ยว
หลังโควิดนะคะก็บอกก็หลังจากธุรกิจเนี่ยก็บอบช้ำนะคะ บางธุรกิจก็อาจจะแบบเหมือนกับเจ๊งเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
แรง
ปิดตัวไป
นะคะ ปิดตัวไปเปลี่ยนคำพูด
อ่า
หลังจากธุรกิจที่อาจจะแบบซบเซาปิดตัวไปพอโควิดเริ่มแบบเริ่มซาแล้วก็มีการเปิดประเทศเนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ยกลับเข้ามา เริ่มดำเนินธุรกิจได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มธุรกิจความงามนะคะ ที่บอกว่าตอนช่วงโควิดเนี่ยคือให้หยุดกิจการเลยนะคะ
หยุดเลย
ค่ะ
ค่ะก็เป็นธุรกิจความงามนะคะทั้งหมดเลยรวมทุกอย่างที่เป็น beauty เลยนะคะก็ปีนี้นะคะดีใจมากแล้วก็รู้สึกว่า แรงขับเคลื่อนของธุรกิจเล็กๆนะคะจากเป็นส่วนหนึ่งของประเทศนะคะได้มีแรงขับเคลื่อนขึ้นไปนะคะทั่วโลกนะคะตอนนี้เราขยายกิจการขยายตลาดไปถึงเวียดนามแล้วก็ยุโรปด้วยนะคะฝาก เสริมความงามไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ
อยากให้พี่หนุ่มแหม่มเป็นตัวแทนเพราะเราก็ได้รับรางวัลแล้วเราก็คุกคีอยู่ในวงการ SME
ก็จริงจริงๆถือว่าเป็นเกียรติเนาะ
ตัวแทนนะ
ถือว่าเป็นเกียรติสำหรับพวกเราในวงการบันเทิงมากๆ จริง ๆ คนอาจจะมองว่าเอ๊ะคนในวงการบันเทิงทำอะไรบ้างนอกจากบันเทิงอะไรเงี้ยแต่จริง ๆ แล้วพวกเราเป็นแค่ฟันเฟืองเล็กๆอะค่ะที่สามารถที่จะเป็นแบบสนับสนุนเบื้องหลังหรือว่าเวลาคนที่มาหรืออย่างพี่ๆเองกำลังเริ่มที่จะแบบสร้างตัวแน่นอนค่ะธุรกิจ ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเป็นเรื่องที่ยากมาก แต่ว่าถ้าหากว่าเราไม่ได้รับการสนับสนุนจากลูกค้าหรือจากคนดูเลยอ่ะพวกเราก็ไปต่อไม่ได้ เราอาจจะเป็นคนใดคนหนึ่งธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งหยุดไปเลยก็ได้ ถอยไปเลยก็ได้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ยังมีกำลังใจแล้วถือว่าการมอบรางวัลให้กับพวกเราอะค่ะ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่เราจะเอากำลังใจอันเนี้ยไปส่งต่อให้กับทีมงานที่เขาก็ต้องดูแลครอบครัวอีกไม่รู้กี่ครอบครัวใช่
ขอบคุณพี่หนูแหม่มนะคะ พูดได้แทน <laughs>
อย่างธุรกิจความงามเองอะค่ะหนูแหม่มมั่นใจว่าพวกเราจะกลับมาแต่ว่าพวกเราเป็นธุรกิจ
ขอบคุณตื่นเต้น ค่ะ
แรกที่ผลกระทบพอๆกับการท่องเที่ยว นั่นก็คือ ปิดอันแรกเปิดอันสุดท้ายเพราะฉะนั้นเราลูกน้องหรือคนที่เป็นลูกน้องฟันเฟืองเล็กๆที่อยู่ใต้พวกเราอะค่ะก็ต้องการการสนับสนุนหนูแหม่มคิดว่าบางทีรางวัลเนี้ยมันไม่ได้เป็นตัวเงินแต่มันเป็นกำลังใจที่เราจะกลับมาเพื่อที่จะแบบสู้แล้วก็สร้างเป็นตัวเงินได้
เป็นอันดับแรก ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณพี่หนุ่ม ขอบคุณค่ะพูดแทน